สวัสดีค่ะ สวัสดีในวันฝนตกนะจ๊ะเนาะพี่น้อง โอ้โห อันนั้นฝั่งนั้นทะเลนะจ้า ฝนตกแรงมากวันนี้ อันนี้อยู่ตรงหน้าต่างห้องครัวพ่อใหญ่นะจ๊ะ หน้าต่างห้องทำงานของพ่อบ้านนะจ๊ะเนาะ นั้นเป็นข้างล่าง โอ้ มะเขือเทศก็สุกคักพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอันต้นดอกไม้ที่พ่อใหญ่ตัดเนาะจ๊ะเนาะ ต้นเฟื่องฟ้าเนาะจ้ะ นี่ตัดแต่งไว้เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ย หนาวหนาว กับประมาณ มื้อนี้ประมาณ 10 องศาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นวันที่สองของฤดูใบไม้ร่วงเนาะจ้ะเนาะ ฝนก็สิมาแบบนี้แหละพี่น้อง วันนี้ว่าสิไปเที่ยวอันเวนิส สิไปบ่นี่ มันเข้าฤดูโอตอนแล้วเนาะ ฤดูใบไม้ร่วงแล้ว มันก็สิหนาวจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ข้อยก็เริ่มบ่อยากไปแล้ว เดี๋ยวรอเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ถ้าไปก็สิได้มีคลิปให้เบิ่งเนาะจ้า เที่ยวเราก็ต้องเที่ยวตอนที่เรายังเที่ยวได้เนาะจ้ะเนาะ สังเกตเนาะจ้า มันจะคล้ายๆที่ราบสูง คือมันเป็นภูเขาน้อยนะพี่น้อง เบิ่งทางเทิงน่ะ มันก็จะต่ำลงมาเนาะ มันก็สิเป็นต่ำลงมาเรื่อยๆนะ เบิ่งอันนี้ เบิ่งกำแพงแฟนข่อยนี่ก็แล้วนี่ เฮือนพ่อใหญ่นี่สีฟ้านี่ มันก็สิต่ำลงไปเนาะจ้ะเนาะ ฉะนั้นน้ำจะไม่ท่วมนะ บ้านเราน่ะจะปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะ ปลอดภัยคักพี่น้อง ตอนนี้ข้างบ้านเขาก็ประกาศขายแล้วเนาะ บ้านเลขที่ 17 เขาขาย 20 ล้านเนาะจ้ะ 20 ล้านพี่น้อง แต่เขาก็รอคนมาซื้ออยู่ ไผสนใจก็มาเด้อจ้า